สบายดีมื้อนี้มาพบกับช่องฮงใจอีกแล้วมื้อนี้ฮงใจสิไป เบิ่งพีพีวิวซ่อมรถไปเฮาไปเบิ่งกันเลยบัดนี้ มาเบิ่งพีพีวิวแบบซ่อมรถบ่มีแนวเฮ็ด
มาเบิ่งพีพีวิวหรือว่ามาเบิ่งเจ้าของรถมา
<laughs> เอาเบิ่งเจ้าของรถนำ <laughs> อันนี้เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
ต่อจะเอาลูกปืนข้อสิเปลี่ยนลูกปืนข้อ แต่ว่าข้อมันแน่น
เขามันแน่นก็เลยตอกเอา
ครับผมบ่มีเครื่องมือ เครื่องมือก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละ
เครื่องมือบ่พร้อม
เออ แต่ซ้ำนี่แหละก็เฮ็ดงานได้อยู่
ว่า
ว่าแต่มันถอยไปได้
<laughs> บ่มี
ยามว่างบ่คือได้มาถ่าย
ยามว่างก็เลยได้มาถ่ายหาก็แล้วงานก็เลยมาถ่าย
โอ้ ถ่ายเลยถ่ายเลย
บ่มีเวียก เฮ็ดงานแล้วแล้วก็บ่มีเวียก
ลุย หายไปเลย แหวงออกไปเลยฮะโอ้โห น้ำหนักบ่ให้บ่เดี๋ยวก่อนเอาทอนกันนะ โอ้บ่ได้
รถวินตลาดบางบอน
วินสุดรอตลาดบางบอน
เออ
คนนี้โสดเด้อ
<laughs> คนนี้โสดเด้อ <laughs> ผู้บ่าวผู้บ่าว
คนนี้บ่มีแฟน ไปไหมเนี่ย โอ้โห
<laughs> สั่งบุ เออ สั่งแบบบุเลย
แม่มอสิลุ มันที่ออกได้วะเนี่ย มัน สิขึ้นก่อน มีตัวนี้ขึ้น แต่ว่าหันมันลุยมันก็ลุยเลยแล้ว
เบิ่งได้อย่างเดียวแต่เฮ็ดนำเขาเจ้าบ่เป็นดอกได้แต่เบิ่ง ยืนเป็นกำลังใจให้ <laughs>
กำเชียเลย
ยืนเป็นกำลังใจให้พีพีวิว
แม่ สิออกให้บ่ล่ะฮะเพียง
ถ้อยเขาบ่ ผมบ่ออกเพราะว่ามันเป็นเหตุกัน
ถ้อยเขานี่แล้ว
เป็นลูกปืนคอบ่
อืม เป็นถ้วยมันนำแต่ว่ามันแน่นก็บอก
อ๋อ
กลับตัว
มันแน่นตอกเพราะว่าเครื่องมือมันบ่พร้อมเนาะก็เลย ต้องตอกแห้งแบบนี้
เครื่องมือพร้อมกับบอกนะผมทำเป็น อัดเองนะเนี่ย <laughs> อัดขนาดนี้
รถก็สวย คนก็หล่อ
มาถ่ายดิสเบรกให้เขาแนมแน่
ฮะ คนนี้ก็เจ้าเฮ็ดอันดิสเบรกแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ อันหยังก็อันมีแต่สีทองหมดเลยของเพิ่นน่ะ งามๆแหม มีแต่สีทองทุกอย่างเลย
มีแต่สีคำ
เออมีแต่สีทอง
เรียกขนาดนี้ทำไง
โอเคจะคลิปนี้มาเบิ่งพีพีวิวอัน
เหงื่อตกเลย
ซ่อมรถ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายให้แน่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่